สวัสดีครับ ผมสมชายตั้งสินพุทธชัย ชื่อเล่นชื่อจิ้งจก แล้วคำว่าจกโต๊ะเดียวเนี่ยมาจากพี่ชาลีพลอยแกนเพชรเป็นคนตั้งให้คือว่าจกโต๊ะเดียวคือตอนนั้นคือทำโต๊ะเดียวที่ทำโต๊ะเดียวไม่ใช่อะไรนะครับผมทำสนุกของผมอะแต่ทำสนุกของผมจริงใจแล้วก็ให้รสชาติมันแก่งโต๊ะเดียวแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็นสองโต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะห้าโต๊ะเพราะประสบการณ์จะสอนเรา วันนี้ผมมาเสนอข้าวผัดขี้เมาประวัติที่มาเนี่ยคือวันนั้นนั่งกินเหล้าก่อนเก้าโมงเช้ายันถึงห้าทุ่มแล้วเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าอากงเขาอ่ะเป็นกุ๊บห้อยเทียงเหลาเขาจะบอกว่าเอ้ยพันผัดข้าวตัวนี้เลยรสชาติมันดีนะที่ดีเนี่ยมันคือมีกุนเชียงตับเป็ดกุนเชียงหมูแดงหมูรมควันหมูแดงก็พริกขี้หนูแครอทต้นหอมอะไรแบบนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดว่าการทำตัวนี้เนี่ยมันเป็นชั้นเป็นตอนมันจะออกรสชาติเป็นชั้นๆๆและความหอมต่อไปก็มาผัดไข่ผัดข้าวให้มันกลมกลืนกันและปรุงรสแต่เวลาทานเนี่ยสังเกตนะคุณต้องอมก่อนทานอะไรก็ทุกอย่างหนึ่งต้องดูสีสันสองต้องชิมก่อน ครั้งแรกนี่ที่มาสอนคอร์สออนไลน์นี่มาจากท่านผู้ใหญ่ของมติชนเชิญเรามาแล้วเป็นเป็นที่ยุคยุคนี้มันยุคโควิดผมเห็นใจมากเลยชาวบ้านเพื่อนฝูงพรรคพวกชีวิตลำบากมากกิจการที่ค้าขายได้กลายเป็นว่าขายไม่ได้เลย ผมก็อยากจะให้ เพื่อนฝูงพี่น้องทั้งหลาย มาฝึก จากของผมว่าข้าวผัดที่ผัดเนี่ยขั้นตอนยังไงสองดูวัตถุดิบว่าตัวไหนตัวไหนคุณจะทำอะไรก็ได้แต่เอาเบสิกของผมไปใช้ดู ได้ครับผมบางทีกุนเชียงตับเป็ดหายากต้นทุนแพงคุณจะเอาอย่างอื่นก็ได้ทำเป็นกุนเชียงหมูแดงอย่างเดียวก็ได้หมูลมควันก็ได้หมูแดงก็ได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่สิ่งที่รอบข้างคือเช่นคุณอยู่ภาคเหนือเอาตัวผมไปดัดแปลงของภาคเหนือมีอะไรคุณอยู่ภาคอีสาน คุณอยู่ภาคใต้ภาคกลางแต่สิ่งสำคัญคือคือข้าวตาหลิ่วหลิ่วตาตามก็คือต้องรสชาติของพื้นที่แล้วก็คุณจะชนะทุกอย่างผมมีเพื่อนภาคใต้ผมก็จะใส่พริกเยอะหน่อยแต่เพราะผมมีเพื่อนภาคเหนือผมก็จะออกหวานหน่อยหนึ่งถ้าทางอีสานผมอาจจะนำเค็มหน่อยหนึ่งแล้วมีอะไรสงสัยในทางออนไลน์บอกได้เลยนะจะจะแนะนำของบางอย่างที่คุณอาจจะไม่แตกฉานหรือไม่มีประสบการณ์ชี้แนะได้เลยครับผม